สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องเป็นหลักแฟนเพลง แฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขสุขคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณบ้านพักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
ได้ลุง
บรรยากาศตอนนี้ครับ เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นยังเชียว
นี่แล้วท่านไอ้ทีมงานกินใส่กินอย่างที่ เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้นะ
เอา
แล้วก็ไอ้แม่ก็กิน
กินใส่ ใช่ล่ะ
ผสมผสม
โอ้คนแม่วัน
นี่ไอ้แม่
เออ
ก็เลยหนึ่งให้ก็เลยให้นางเอกไปตำบักฮุงมาอีกนั่นนะ
อืม เอา ป้า
อืม
แม่ยังเนี่ยยิบ
รีแลกซ์รีแลกซ์นะ
ตำบักหุ่งค่ะ
ป้าด
ส้มตำนะคะพี่น้องค่ะ
มาต่ำมาเลี้ยงคนเบิดหมู่บ้านมันตัวนี่
ค่ะแซ่บบักคัก
ฮะ โอ
มาทานนะ
้
เสียที่บ่มีตอนปลาแดกค่ะ
โอ้ฝีมือ
ค่ะ
นางเอกอีบสกลสุภาครับนี่
ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
แม่ม
มาว่านี่
โอ้พี่น้องครับ
นะคะจานมาใส่
โอ้ยเบิ่งนี่
แซ่บบ่
มาโอ้ตำบักหุ่ง
อืม
มากินเบิดหมู่บ้านบ่จ้า
พาลูกๆกินข้าวครับเอา
อ่ะอันนี้วันนี้ครับพี่น้อง อันนี้ อันพี่พี่มินตาครับ
เฮ็ดหยัง
โอนมาให้น้ำปานะครับ ค่าเครื่องดื่ม
โอ้
หนึ่งพันบาท
พี่คุณมินตาบ่
ครับ พี่มินตานะครับ คุณมินตานะครับ
ปา ด
จากไรตองไรตอนอีวอทูนครับผม
โอ้ขอบคุณกำลังใจ
ครับผม
ยาก
ปา
พี่มินตาโอนมา
ด
พี่บินตาโอนมาหนึ่งพันบาทค่าเครื่องดื่ม
ก็ พี่บามี่หนึ่งพันบาทค่าเครื่องดื่ม
กำลังใจจากเอฟ ซี
ผ่านช่องพ่อเลยนะเอา
ฝากพ่อพ่อ
ขอบคุณหลายๆครับเอา
เอา
ขอบคุณครับ
โอ้คุณมินตา
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาไว้มาทั้งพี่บัดนี้เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับกินแล้วบ่
กินอิ่มแล้วค่ะ
ได้ยังกิน
อันส้มปลาปิ้งส้มปลาตัวบักใหญ่ส้มปลา
ส้มปลากินกับขนมสั้นนี่บ่
กินกับข้าวนี่ล่ะอิ่มแล้ว
ที่ห้อยกินกับเขาเนี่ย
อันนี้ทอดกล้วย
โอ้กล้วยทอดทอดกล้วย
ไส้เพิ่นเอามาให้
อืม
กินแล้วก็สิเมื่อตัวพี่น้อง
โอ้กินแล้วก็สีเซลเนี่ย
กินแล้วก็สิแซวเมื่อตัว
อืม
มันเดึกแล้ว ไปนอนนั่นไปนั่งเบิ่งคลิปอยู่เฮือนพุ่นแล้ว
โอ้ข้างใครเจ้าของอ่ะ
มันเดึกพอสมควรแล้ว
อืมขอบคุณครับกำลังใจจากคุณแม่ครับ
ครับ
มาให้กำลังใจลูกหลานมากินข้าวน้ำลูกหลานมัน
ให้ลูกให้เต้ากินเอา
ครับ
กินกันอิ่มกัน
เอา
ครับ
สวัสดีครับลุงตัว
ขอบคุณพลพยาบาลสายจวดมาเลยครับโอ้ย่างหมูย่างใส่แซ่บ
ตักใส่จาน ตักใส่จาน
<laughs> จาก เอฟซี
ใส่จานออกนี่นี่เอา
เอ่อเขาอันได้ยินว่าใส่หมูของคุณโมโม่วะดิ
โอ้ ไอ้คุณโมโม่บ่นี่
คุณโมโม่เอานี่ลูกๆนะครับน้องปามี่น้องใบเตยน้องดิมกำลังเหงาโอ้มื้อนี้มีแม่ครัวมาบริการอย่างดีนะครับน้องใบเตยสุชาดา
สวัสดีครับ ร่วมมือช่วยกันรีแลกรีแลก
ใบเตยอาสยาม
เบ้ยใบเตยอาสยาม
อาสยอง
เอา
กินได้ไหมนี่
โอ้
ได้
ทางพุ่นไฟบริการ
ย่างย่างหุ่นย่างค่ะพี่บัม
มาทางนี้ครับมัน
มาพี่น้องมานี่
โอ้
ไปอีกหน่อย
<laughs> พระเอกหน่อยเอาคือบ่เอิ้นอาจารย์มากินน้ำเนี่ยอาจารย์พรชัย
กินอยู่กินอยู่
มึงเยอะกบเลยล่ะ
กินอยู่ครับกำลังมา
นี่เขาง่ายแล้ว
เพิ่นได้ไปกินเนื้อย่างมาตัว
โอ้
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็มาอยู่
โอ้ทางพี่ก็ยาวอย่างเดียวเนี่ย
ไอ้
ฮะลูกชายอาจารย์สมหวังนี่เสียงเดียวกันนิ่งหนอง
คือคือมาที่เนี่ยถ้าถ้าครบหนึ่งหมื่น subscribe ผมจะแจกเสื้อคอปกสิบรางวัลเนี่ย
อ้าว โอ
ช่องวิทูลสายจวดเพ้ชรลำเพลินตอนนี้เกือบเจ็ดพันแล้วครับ
ปา โอ้ปานนั่นติ
แมน
โอ้เอาจวดจวดจวด
สองเดือนสองเดือนกับสี่มือ
ให้มันฮอดมืออื่นมืออื่นเด้อมือหนึ่ง
เอาผ่านผ่านช่องเลยพยาบาลสายจวดเพชรลำเพลินครับ
เอาฝากพี่น้องติดตามนะครับเอา
อ่าฝากพี่น้องติดตามนะ
นี่เซียวผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับผู้บริหารทีมผู้บริหารนะครับหมอลำเพชรลำเพลิน
ช่องวิทูลสายจวดเพชรลำเพลินตอนนี้เกือบเจ็ดพันแล้วครับถ้าครบหนึ่งหมื่นคนติดตามผมจะแจกเสื้อคอปกเพชรลำเพลินสิบรางวัลครับผม
นาน
นี
การันตีแล้ว
่ วิทูลสายจวดเพชรลำเพลินพี่น้องนั่น
โอ้ จวดอย่างเดียวบ่ต้องห่วงครับงานบริการคืองานของเฮา
นั่นแล้ว
<laughs> นี่ครับเอา
จวด
พี่น้องครับมาเด้อกินข้าวแลงน้ำกันเบิ่งแหน่อาหารไหมพี่น้องครับตำบักฮุ่งว่าตำเลี้ยงคนเบิดหมู่บ้าน
เอาพี่เบียร์มาด้วย
โอ้ยเบิ่ง
แม่
ฝีมือน้องอิบโอ้นี่ผู้อยู่กับบริการหมู่พวกไปเอาถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับหลังจากงานเมื่อคืนนี้ครับ
นอนหลับฝันดีทุกคน
อีพีเจ็ดก็ผ่านไปแล้วไลฟ์สดกลุ่มปิด
แม่กลับแล้วค่ะ
เอากลับแล้วครับคุณแม่ขอบคุณคุณแม่สุภาพครับขอบคุณคุณแม่
ให้นอนหลับฝันดี
ฝันดีครับ
กิน
ฝันดีเด้อจังว่ากันเด้อมื้ออื่นมื้ออื่น
นอนอุ่น
มื้ออื่นจังว่ากันมื้ออื่น
จังว่า
ครับเออจังว่ากัน <laughs> ฝันดีครับเอาลุงตู่
แม่กลับแล้ว
อ่าโอเคครับเอามาบรรยากาศตอนนี้ครับโอ้พี่น้องเอามาทั้งพี่ลูกชาย
สวัสดีครับ
พระเอกเบียร์ท่านทาราเปลี่ยนกะกับพ่อป่ะ
เรียนกะก็พอครับ
อ้าวโอ้นี่ครับพระเอกเบียร์ไฟบริการ
ครับ
<laughs>
บรรยากาศดีครับมื้อนี้
เออโอ้ได้ฟิวขนาดมาเบิ่ง
ครับพ่อ
โอ้ยน้องยิบ ยกยกขาตำมงมามองนี่คือเหมาะแต่ว่านี่แม่นมันซื้อหนากองไฟนี่เอายืนยืนพี่เบียร์นะยืนหันยมา ปาดคืองามแต่ว่าเอา
เออ
ยกเบิ่งดูตำ
เอา เอาใส่ที่ลูกเหลือหน่อยนึงเอาใส่ให้หมดดิ
ปาดเอาพอทุนยืนข้างลูกไหม
ฮะ
ลงนิดนึงเออ
ตั้งไว้
พี่เบียร์บังไฟ
พี่เบียร์นะบังไฟ
พี่เบียร์บังไฟ
ไม่เป็นไรอ่ะนี่
น่า
เดี๋ยวออกมาเด้อ เอาว่ากัน
ยกต่ำลูกเอาต่ำลงอีก
ปาดเอา เอายกยกเอาพอ
นี่ไง
ปาด
นี่พี่เบียร์ใส่หมดเลยลูกเหลือหน่อยเดียวเอง
เอาไส้หนึ่งตำถาด
โอ้สุดยอดเลยครับ
ตำถาดค่ะพี่น้องค่ะ
ตำถัด
ป้านางเอก
เอา สีย่างพ่อม <laughs> ย่างตำมุง
นางเอก นางเอกตำบังหุง
เอาโอเคครับมาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อโอ้ยแต่แซ่บเนาะ
กินในสามบานตัวเดียว เดี๋ยวเมื่อไหร่ซื้อไอ้ ผักบุ้งไว้มันกินเข้ากันเด็กผักบุ้งเนี่ย
ผักบุ้ง
แมนกินกับตำบังหุง
เออก็จังสั่นล่ะผักบุ้งผักกินกับผักสลัดผักที่เป็น
นี่แหละ
พันธุ์ผสมไหมผักเขียวๆไหม ผักกาดต่างๆ
แมนแมน
บ่มาดอกแม่เพิ่นกินอันอันนั้นแล้วแม่ค่ะ
ผู้ใด
ซุกี้บ่สั้น
เพิ่นลดหุ่น
บรรยากาศตอนนี้ครับ
ตัวนี้มันไก่สู้เลยลูก
เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยวนี้หกก็ฮอดตีสองอยู่ มันแจ้งบ่ทันได้
อันนี้แคบหมูก็ตำมะฮุ่งหรอวะ นี่แคบหมูด้วยกับส้มตำ
โอ้
ปาร์ตี้เนี่ย
หน่อยๆแข็งๆแล้วเฮาผู้บ่อยู่ก็แสดงว่าผู้บ่ได้กินเนาะผู้ <laughs> แสดงว่าผู้ผู้ผู้บ่อยู่คือบ่ผู้บ่มา เออ พี่น้องบ่
ตัวเรายืนนี่ไม่หวั่น
หืม โอ้แผนกบริหาร
บริการบริการบริหารเลย
ฮะ แผนกบริหาร ว่าน่ะโอ้ได้โทรศัพท์ใหม่นี่ซื้อหลาย บ่มีเงียบมีเหงาเลยบัดนี้
ว่าครับว่า
อยู่ได้แล้วบ่มัน
เงียน
ผู้ใดก็จัดให้
คุณแม่ปริตา
ปาดพี่ปริตาครับเห็นบ่
เอาตัวทำไมดิ
เอามื้อนั้นเงินห้าร้อยพ่อเอาให้เอาไปไว้ไส
ดูดูใน
จะจัดการแล้วมันบ่
ในบัญชีครับ
โอ้
จะเก็บไว้ได้บ่บุ
<laughs> สิเก็บไว้ได้บ่บุ เออ สมทบแม่นบ่
แม่ครับ
เอา ถือว่าเป็นบรรยากาศมื้อนี้ครับโอ้ยพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อ คักกอเฮาไป เขาใหญ่ อยู่บริเวณ นี่ครับบ้านพักหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาครับนี่ เวทีเดี๋ยวอีก สองสาม วันก็สิได้ ทำการ มั่งลงก็เฮาก็สิได้ต่อเติมเสริมแต่งครับบัดนี้ จากนั้นแล้วก็มื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับสำหรับทีมงาน ผู้ที่อยู่ ทีมงานผีจอปากไปทางไหนผีจอปาก
พี่จอบปากไปเอาของ
โหไปเอาของ เออ
คอนเทนต์คอนเทนต์ลูก
<laughs>
ถั่วต้ม
โอ้
ดุดหยัง
อืม <laughs> เน็ตดุดแสดงว่าเน็ตหมูเขาเอิ้นน่ะ เน็ตหมู เออ
อันของผู้ใหญ่มันมาเน้นหมูครับผมเฝ้าอย่าเฝ้าผมเนี่ยว่าความครับช่วงนี้ครับ
นี่ครับ คือว่าบรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่
ไปฝากช่องผู้ใหญ่อีก
โอ้
โอ้ครับผมฝากช่องผมเนี่ยนะครับโกเป็นเอ่อ
น้องใบเตยกำลังย่างครับไฟบริการ
ครอบครัว
มื้อนี้แม่ครัวใบเตย
ทั้งอย่างทั้งกิน
ทั้งย่างทั้งกินไหมอย่าทั้งย่างทั้งทั้งจมเด้อลูก
จ้า จมบ่ได้ดอกเด้อยันน้ำลายเหียใส่
วงนะครับ
<laughs> น้ำลายขี้เหี้ยใส่
จ้า
พี่เบียร์ก็ยิ้มใส่อย่างเดียวนะ
ครับผม แซ่บครับแซ่บ
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
บรรยากาศดีครับ
โอ้ซีมอนซีมอนต้องเข้าไป
สุดยอดเลย
นี่คือครอบครัว
ติดตามครับเล็กสันบ่ลูกตัวจริงของผมครับพี่น้อง
ของแท้ของแท้ เอา
อย่างสิมาเศร้าเรา
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม
พี่น้อง อันก้อนปิงเป็นมาเศร้าก่อนกูอีพี่หนาต้องแสดงเด้อโอ้ยครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาหนึ่ง เดี๋ยวเตาซุปเพชรไปก่อนพี่น้องเตาซุปเพชรไปก่อนเด้อ
โอ้ยจักคำกันนะก็สิแซ่บแต่พี่น้องซีมก่อนเด้อนี่ ขอซีมได้บ่นี่ตำบักหุ่งเนี่ย เป็นตาแซ่บแท้
ครับ
โอ้ย
แซ่บก็ต้องแซ่บค่ะ
แม่นบ่ บุฟเฟ่พี่น้องครับ
ว่า
อย่ามาคลายเครื่องคนไหม้นะ
โอ ย
คุณเออคุณมินตา คุณมินตาคุณมินตาขอบคุณคุณมินตานะครับ
อืม
หนึ่งพันบาท สนับสนุนเครื่องดื่มของเฮา
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับถามว่าถามว่าบ้าวโกกิน
ปวดแล้ว
โคกันเรือ
บ้าวโกดื่มบ่มาสั่นเพิ่นได้ถาม
โอ้ยมันนั่น
นั่งก่อนเดี๋ยวให้
ค่ะ
ไหมครับพ่อ
พี่เบียร์ไป
ถามมาบ้าวโกดื่มบ่ผมได้ว่าบ่ดื่มดื่มแต่
เนี่ยง เนี่ยงแหนมเนื่อง
สามีสั่นผมได้โอนให้สามี
นั่งเท่าก่อน
อืม
ครับ จริงปิง
โอ้เจอกันพี่น้องครับ
เอ้า ปากเกียงบ่เปลี่ยนเลยเถอะ
ปล่อยก่อน ไปอยู่ตรงนู้นโอ้ย
อยู่ซื้อ เออ
แซ่บๆ
เออพูดได้ว่า ผู้ใดว่าตบ ตบบ่ได้ครับ
ไม่หรอ
เอฟ ซี เพิ่นหลายตบนางเอกบ่ได้ครับ
คุณแม่เงินน้ำเพิ่นพุ่นแม่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นหลายครับ
เงินน้ำเงินน้ำบอดปิงพุ่น
เดี๋ยวจะรักจัดให้เด้อครับผมขอบคุณครับ
อืม
โซจูนะบอสปิงโซ
ให้ดาราปิงออกช่องแหน่แม่นครับนี่ครับนางเชิงเชิงอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาแน่พี่น้อง
อืม
โอ้ย
ใช่เซ็นทุนอยู่ทุนฝากเขา
อืม
ฟัง
เลย
โซจู
ดี
โอ้ครับผม
เดี๋ยว
ฝากอยู่ครับแล้วตัวเพิ่นยิ้มซื่อๆนะครับพี่น้อง
เออเดี๋ยวให้พี่เบียร์ไป
พี่เบียร์เด้อโซจูน้องเด้อ
เข้าใจแล้ว ฮะ ไปด้วยกันใช่ไหม ไปพี่เบียร์ไปนี่
เอาละครับ
เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เข้ามาชม บรรยากาศในคลิปนี้
มาอาจารย์
ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับ
เร็ว
ขอบคุณ
พี่เบียร์
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามาสนับสนุนบัตรใน อี พี เจ็ดที่ผ่านมานะครับ
เอาจานแบบไหนไปเตย
สิได้พ้อกันใน อี พี แปด เดี๋ยว ชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบว่ามื้อใดนะครับ อีก
อ๋อแหนมเหรอ
เทื่อหนึ่ง
แหนมใส่นั่นเลย
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชม
เอาเอาไหม
เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ครับ
อะไรนะพ่อ
สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ
เออครับ
คลิปนี้
ย่างหมูย่างใส่พี่น้อง
ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าเราจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้สามร้อยแปดท่านนะครับผมขอบคุณนะครับ